สวัสดีค่ะ เช้านี้พ่อทิวก็แต่งตัวให้น้องจูเนียร์นะคะ แต่ดูสีหน้าน้องจูเนียร์คือไม่อยากไปโรงเรียนเลย คุณแม่ก็เตรียมกระเป๋าที่นอนให้น้องจูเนียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องจูเนียร์ก็บอกว่าพ่อไม่อยากไปเลยอะแล้วก็ร้องไห้ แต่น้องจูเนียร์ก็บอกว่าถ้าจะไปโรงเรียนต้องขอแวะเซเว่นก่อน แล้วนางก็ตรงดิ่งมาที่ขนมเลยค่ะ แล้วก็เกาหัวจะเลือกเอาอันไหนดีนะ คือขนมมันเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย แล้วนางก็ไปหยิบเอาขนมเหมือนเยลลี่ลูกกลมๆมาค่ะ แม่ก็บอกว่าจะเอาตัวนี้ใช่ไหม นางก็บอกว่าเอาตัวนี้แหละแม่ ดีใจใหญ่เลยค่ะ ได้ขนมตัวที่ชอบแล้วก็ตื่นเต้นมาก ดีใจบิดซ้ายบิดขวา แม่ก็ถามว่าจะเอาอะไรอีกไหม น้องก็ยืนงงอยู่ ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหน คุณพ่อทิวก็เลยเอาน้ำมาให้เป็นน้ำอิชิตันนะคะ พ่อกับแม่ก็แว้นรถมาส่งลูกนะคะ เพราะว่าถ้าเอารถใหญ่มาคงไม่ทันแน่นอนเลย พอจูเนียร์มาถึงก็ไม่อยากไปอีกละ คุณพ่อก็เดินไปส่งน้องนะคะ เพราะว่าถึงโรงเรียนแล้วมันสายแล้ว น้องก็ยกมือบายบายแม่ตลอดทางเลยนะคะ น้องอยากให้แม่ไปส่งที่ห้องนะคะ แต่แม่ไม่ไปเพราะว่าถ้าเกิดไปส่งน้องน้องจะร้องนะคะ ก็เลยยืนถ่ายไกลๆนะคะ น้องก็ยกมือบายบายแม่ตลอดเลย คุณพ่อบอกว่าแม่ยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวน้องจะร้องไห้ เดี๋ยวคุณพ่อเอาเข้าไปส่งนะคะ แล้วคุณพ่อก็เปิดประตูเข้าไปส่งน้องนะคะ ทีนี้ก็เรียบ